ไปที่ถนนสายอุดรธานีเมืองเลย เห็ดที่อยู่ริมถนนสาย 210 เนี่ย
อ่ะ
เป็นเห็ดที่ไต้มา ไต้คือการเอาคบใต้เนี่ยเอาไฟไปส่อง มันจะเห็นส่องสะท้อนเลยนะคะ
แมนบอ เหรอ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือช่วงหน้าฝนนั่นแหละ
อ่า
อ้าวพื้นที่ที่เอามาตรงนี้มีทั้งอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์เพราะว่ายังมีเห็ดอยู่เยอะยังมีป่าอยู่แยะ
อ่า ครับ
ค่ะมีทั้งเห็ดผึ้งเห็ดระโงก
อืม อืม
เห็ดปลวกเห็ดน้ำหมาก
อืม อืม
นี่ก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวแต่ละครอบครัว
อืม
มีแม่ค้าชาวบ้านภูพานทองอยู่ที่ตำบลหนองบัวเขาเล่าให้ฟัง
อืม
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยจะรวมตัวกันสะพายถุงเหมือนกับยโสธรนั่นแหละ
อ่า
เข้าป่าไป
ตอนกี่โมง
เขาจะออกจากบ้านไปช่วงค่ำๆ
ค่ำๆเลยเหรอ
ใช่แล้วก็จะกลับมาช่วงเช้าตรู่
อุ้ยไม่หลงป่าหลงเปิดกันละ
อุ้ยเขาคงหลับตาเดินแล้วไม่หลงแล้วแหละ
โอ้หาเห็ดกลางคืนแปลกเนาะ
กลางคืนเลยค่ะ
มันจะมองเห็นได้ยังไงวะ
เขาเอาไฟไปส่องดูเห็ดละโงกนี่แวบๆเลยนะ
โอ้ โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาพอตอนเช้าก็มาคัดแยกแล้วทันขายตอนเช้าพอดี
แล้วไม่กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอเหรอ
มันก็คงจะมีแหละเขาคงมีวิธีจัดการนะคะทำเสียงดังๆไว้เดี๋ยวมันก็ไป
เออ อื ม อ๋อหาเห็ดอะเนาะ
ใช่ไหม
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะก็เชื่อเถอะค่ะว่าเขาเก่งจริงๆนะแล้วเนี่ยค่ะเขาก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ
กลางคืนก็หาได้ อืม ครับ
แล้วก็เตรียมไว้รอเป็นกองๆหรือเป็นกิโลแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อ
เออ
รองรับตอนคนที่ผ่านไปผ่านมาตอนเช้า
ครับ
พอดิบพอดีเลย
อืม
ไปไต้เห็ดกลางคืนค่ะ
ครับ
แต่เราไม่สามารถไปถ่ายกลางคืนให้ได้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็กลัวงูเหมือนกัน
เออ ทำไมไม่ไปล่ะ ฮะ <laughs> ทำไมไม่ไปล่ะ
คุณไปสิคุณกล้าไปเหรอ
เออ คราวหลังไปให้หน่อยแซ
ถ้าคุณไม่ใช่ชาวบ้านคุณไม่กล้าไปกับเขาหรอก
ก็ไปกับเขาสิ
คุณให้กี่บาท
ฮะ
<laughs> หาเห็ดก็ไม่ได้ด้วย
เออ
คุณให้น้องกี่บาทล่ะ
เออก็ลองไปกับเขาดู ก็อยากจะรู้ว่าไปกลางคืนเป็นไงก็กลับออกมาเช้าเหมือนเขานั่นแหละ
อ่ะ ไม่เป็นไร ไปซื้อกับเขานี่แหละแต่เขาอดนอนเก่งเนาะกลางค่ำกลางคืนอะไปตอนค่ำกลับออกมาเช้า
เออ เออ เว้ยแต่ผมถ้าผมไปผมก็จะไปกับเขานะ
พี่กลางคืนเนี่ยมันก็น่ากลัวความมืด
อ่า เอ้ยไปก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
สองก็คือ ยุงอะไรต่างๆก็คงจะเยอะแต่เขาคงมีวิธีกันนะ
เออ ไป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 เดี๋ยวไปหาเห็ดกลางคืนเนี่ยไปที่เนี่ย
คุณจะไปเหรออันนี้บอกพิกัดให้นะ
จะไปหาเห็ดกลางคืนที่ไหนอ่ะ
บอก
ชุมชนห้วยเดื่อ
ใช่ค่ะรู้จักใช่ไหม
จังหวัดอะไรอ่ะจังหวัดอะไร
เพชรบูรณ์น้ำหนาวนะ
โอ้ไปน้ำหนาวสิ
แมนจ้ะ
ป่าลึกไหมอ่ะป่าลึกไหมเออก็
ในอีกตลาดหนึ่งเด๋ยวพามาดูตลาดชุมชนห้วยเดื่อที่คุณพูดถึงเนี่ยคนละที่กัน
โอี้ ครับ นี่ไงเห็นไหม เห็ดเห็นไหมเห็ดเพาะเห็นไหมข้างในเขาจะขาวจั๊วแบบนี้แหละ
ค่ะ
เห็นดำข้างนอกดำนะแต่ข้างในขาวจั๊วนะ
โอ้ดำแต่นอก
เออ นี่ต้นตำรับเลยดำแต่นอกในแผ้วผ่องเนื้อนพคุณเลยนี่ เออ
นะคะอันนี้เป็นตลาดชุมชนตลาดประชารัฐห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะคะก็เป็นตลาดของป่าเหมือนกัน
ครับ
โอ้ว่าแล้วก็อยากไปนะคะ
อืม
คนก็ชอบไปซื้อเห็ดช่วงนี้เห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดผึ้งออกค่ะขายหมดทุกวันเลยไม่มีเหลือนะคะ
อืม
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทันเขาก็บอกว่าลานค้าชุมชนห้วยเดื่อเนี่ยถือว่าเป็นตลาดของป่าที่มีทุกอย่างเลยในช่วงฤดูฝนไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวก็มีเห็ดป่าก็มีนะคะตามฤดูกาลคนที่จังหวัดใกล้ๆเนี่ยยังมาซื้อที่นี่เลยนะกลายเป็นตลาดประชารัฐในช่วงฤดูกาลนี้ไปเลยล่ะค่ะ
อืม ครับ
ใครที่สนใจนะคะก็แวะไปได้ชื่อว่าตลาดประชารัฐห้วยเดื่อค้นเลยใน Google ขึ้นแน่นอนนะคะถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกลางป่าเลยก็ว่าได้นะคะ
อื ม เหรอเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางป่าเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับแม่ดูแล้วน่ารักดีเนาะโอ้ถ้าใครผ่านไปทั้งทางอีสานบ้านเฮา
น่ารักนี่คือแม่ค้าหรือยังไงคะ
คือทุกอย่างอะครับผมว่าวิถีชีวิตแล้วก็ดูสิ
ค่ะ แล้วเขาบอกว่า
อาหารตามฤดูกาลแบบนี้หากินยาก
เขาการันตีไม่มีเห็ดเบื่อ
อ่า
เขาไม่การันตีเลยนะเขาเลือกเป็น
อุ้ย โอ้สุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ไหม นี่ค่ะ
ก็ตามฤดูกาลครับท่านผู้ชมไปอีสานก็ต้องกินเห็ดแหละครับช่วงนี้
แต่ก็อยากรู้นะว่าถ้าไปฤดูแล้งเนี่ยมันจะมีอะไรขายไหม
อ่า เขาก็มีตามฤดูกาลเขาแหละ
น่าจะมีเนาะ
มี
มันต้องมีอ่ะไม่งั้นเขาจะอยู่ยังไงนะ
เสน่ห์แต่ละพื้นที่นะครับ
ค่ะ